อะไรนะ looting ถาม looting ถามไหนไหนไหน
เออ
มาคือเล่าเหตุการณ์ก่อนคือไม่ได้อัดไว้นะ
looting สาม
<laughs> คือไม่คิดว่าจะได้นะทีไม่ได้อัดไว้เนี่ยแต่ได้ที
โอ้โหย
นะเราเพิ่งรักษาซอมบี้ได้เฮ้ยเบิร์ดคุ้ม
โอ้ โหย
ไอ้เบิร์ดโคตรคุ้มเลยเบิร์ดตัวนี้
โอ้โหย เออ
เฮ้ยเปเปอร์
เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แบบคุ้มมาก
เห็นแล้ว
โอเคโอเค
เอ้า
มา
กดไม่ได้
อะไร
กดไม่ได้
อะไรขุดไม่ได้
กดไม่ได้ โอเคกดได้แล้วเฮ้ย
อะไร เฮ้ยแอปเปิลทอง
แอปเปิลทองแอปเปิลทองอยู่ไหนแอปเปิลทอง
เอาไปใส่ทำไมวะ ตกไปตรงนั้นอะ
มา โอ้โหคุ้มหนักอู้ looting สาม
แป๊บแป๊บ
สวรรค์ทองโบสถ์
มรกตไม่ยากนะมรกตแรกไม่ยากเอากระดาษมาแลกเลย อยากรู้แล้วได้อะไรอีก ไปเอากระดาษมาแลกแป๊บเดี๋ยวเราอะไร
นี่ เบมบูเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงเราเป็นคนถ่ายนะเราไปเอากระดาษมาแลกให้
เดี๋ยว เบมบูเบมบูเบมบูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
อย่าเอากระดาษไปเลขก่อน
ทำไมอ่ะ
อย่าคนเนี้ย เดี๋ยว
เอ้า
ต้องเดี๋ยวเราต้องเลขพร้อมกันสองคนตรงนู้น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะได้ผสมพันธุ์กัน
อ๋อโอเคโอเค ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราถ่ายใจเอ้ยแป๊บนึงกระตุก เรากะจะให้มันเปิดหน้าต่อไปอ่ะ มาเราก่อนคือเราเนี่ยไปหาซอมบี้ชาวบ้านใช่ไหมเบิร์ด
อืม
แล้วนึกว่าไม่ที่แรกคิดว่าน่าจะหาไม่ได้นะสุดท้ายมันฟุกได้ขึ้นมาเนี่ย ไป ลากมันเข้าห้องตรงนู้นไป โล
ลากยังไง
ถ้าทำประตูไว้เยอะมันน่าจะคิดเป็นบ้านมันน่าจะเดินไหมเนี่ย เดี๋ยวพาไปก่อนฮัลโหล ฮัลโหล
เออ
พี่โล้นพี่โล้น
เอาอยู่ไหนอยู่ไหนเด้ออ๋อ
ตรงนี้นี่พี่โล้นไอ้นี่คือคนสำคัญของเรานะ พี่โล้นขึ้นไปพี่โล้น
เดี๋ยวเราดันดันขอดันขอดัน ขอดัน ขอดัน
ว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะออกมาเนี่ยชิบหายแล้ว
ดัน ดัน
เอ้ยมันออกมาแล้ว
ไหนวะ
ฮัลโหล เปิดการทำมาทีเรารอเปิดประตูให้ ฮัลโหลพี่โล้น
เดี๋ยว
พี่โล้น
เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวแป๊บนึงทำแบบเนี้ย
ต่อยสักทีไหม เอาขังไว้ในนี้เหรอ
อย่าจะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดันออกไป
แล้วว่ามันติดกับโกสโตนเนี่ย
เอ้ยติดกับ glowstone เอา glowstone ออกก่อนวะนะ
ทุบเลยเหรอ
เอาบันไดมาใส่กันบันได
เดี๋ยวเอาก่อนลืม เราว่าติดท็อตก็น่าจะพอแล้ว
เอาไปสัก 3 อัน 2 อัน
เอามา4 อันละ
เดี๋ยวเราดันมันลงก่อน เฮ้ย
ดันมันขึ้นดันมันขึ้นไปดันมันขึ้นไป
เดี๋ยว
เบิร์ดกดชิปไล่แบบนี้เลยเอาติด glowstone เอาบันไดบันได
เดี๋ยว
เออ บันไดแป๊บแป๊บแป๊บบันไดบันได วางไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บ
อะไรล่ะ อุ้ย เราดันไม่ให้ได้ดันอยู่ดันอยู่ อันนี้คนสำคัญของทางบ้านเรา มันไม่เข้าไปว่ะ เดี๋ยวเบิร์ดดันเข้ามาในห้องนี้เปิดประตูแล้ว เออ สำเร็จ
เอา
<laughs> นั่น
เดินไปเร็วปิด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 เออสำเร็จ อุ้ยลำบากใช่ไหมเลย
มาแลกอันนี้เลย มา ไอตัวขาวนี่อยากได้พอดีโชคช่วยมากเลยเราอยากได้ตัวขาวอยู่พอดีใช่ไหมแล้วมันก็ได้ทันทีเลย ฮึบมาแลกกระดาษ
โกเลมกำลังปรึกษาอะไรอยู่ ไม่ทราบกำลังปรึกษาอะไรอยู่ครับ
ไม่รู้สิเนี่ย
อ๋อครับ
ได้มรกตมา 2 อันแล้ว
โอเค
เฮ้ยหน้าต่อไป หน้าต่อไป
โอเคมีอะไรต่อไปไหม
มี ดูเอง ต้องการกระดาษมากกว่านี้เดี๋ยวไปค้ากระดาษเพิ่มมีอยู่นี่นะ
เมื่อกี้มันขึ้นฟองไหม
ขึ้นมาแล้วเอฟเฟกต์ขึ้นมาแล้ว ไม่ได้เดี๋ยว รออยากรู้ว่ามันมีกี่หน้า
มันบูรีบๆเอากระดาษมาเลขเดี๋ยวเราแลกกับตัวนี้มันได้ผสมกันนะ
อ่ะฮะ แป๊บดิ
จะอ้วก เหมือนจะอ้วก
ไปกินอะไรมาเลย
นมสามกล่อง
นมบูดนมบูด นมบูดหรือเปล่า
มันอิ่มมันอิ่มเกินกินไวตามิลขวดหนึ่ง นมสามกล่อง
นมบูดนมบูดวิตามินก็นมบูดแล้ว
ไม่เร็วเบมบูรีบมา
มาแล้วมาแล้ว แล้วเองเอาถ่านมาแลกตรงนู้นด้วยดิ
เบมบูมันเนี่ยกำลัง
เราแลกตรงนี้นะ
แลกเลยนะ
เราแลกเลย
โอเค
นี่นะ
แลกแล้วนะหนึ่งสองสามแลก
ปึ๊บแลกแล้ว
แลกโอเค
แลกอีก เอาไว้ของหมดไปเลยมันขึ้นกาบาทไปเลยมันจะได้เปิดหน้าใหม่
กาบาทแล้ว เบมบูนี่
นี่ของเรา
ขึ้นสีชมพูแล้วขึ้นสีชมพูแล้ว
เหรอ
อันนี้ขึ้นสีชมพูแล้ว เบมบูเร็ว
ไม่ใช่เอฟเฟกต์หัวใจไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันต้องมันเข้าไปใกล้ๆกัน เร็วเร็วเข้าไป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 
<laughs>
ไหนอ่ะ มันต้องทำยังไงว่ามันถึงมันจะผสมกันนะ
ต้องปล่อยมันอยู่ด้วยกันนานๆกว่านี้เรื่อยๆ เอ้ยเบิร์ดมาดูอันสุดท้ายคุ้มเปล่าวะ
ไหน
มาเรากดหนึ่งอันแรกกระจกสี่อันเนี่ย มันคุ้มไหมเนี่ย
อันไหนวะ
ไอตัวสีขาวอะ มันคุ้มไหมเนี่ย เบิร์ดแล้วว่าเราต้องขยายฟาร์มอ้อยเนี่ยถ้าอยากได้มรกตเยอะกว่านี้
อืม
looting อยากได้ looting
ทำไมตัวสีขาวๆแล้วกดไม่ได้ทีเดียววะ
อ๋อไม่เรากดอยู่เองลองดูได้ยัง
นาฬิกาเพื่อ
สุดท้ายอะไม่คุ้มเลยกระจก เฮ้ย ฮึบ มันกิ้งไม่ได้ ออกมาออกมาเอ้ยโทษโทษโทษ
แบบมีมรกตอะไร
ไอ้นะ มี
มรกต
7 อัน
เนาะเราให้อีกเซียน
วะขอบคุณครับ ต้องขยายฟาร์มอ้อยเนี่ย
ทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะ
เออทำเลยแบบไม่รู้สูบดันใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนแป๊บนึง
เออฟาร์มอ้อยทำไม่ยากเอ้ยเบิร์ดออก ออกไปขวางประตู
เหมือน
เออต่อไปเราสร้างบ้านด้วยมรกตดีไหม <laughs> มรกตปั๊มได้กับอ้อยนี่แหละ เบิร์ดมรกตไว้ในไหนดี
ไว้ในห้องเอ็นชันก็ได้
เอ้ยมรกตเออห้องช้างก็ได้
ถ้าเอามรกตครับชุดเกาะได้นี่นะสุดยอดเลย
เออกรอบมรกต
เอ้ย
แป๊บ เรามีกระดาษเอาไปทำหนังเนี่ยอยากได้ looting
ความ คิดไม่ตรงกันใจ
เอามาตีบวกกับดาบ
สักที เธอ เป็นคนแบบนี้ เริ่มทำเลยเดี๋ยว
อะไร
เริ่มทำเลย
ทำหนังสือยังไงนะวัดอย่างนี้ไม่บอกว่า หนังสือครับยังไงอะเนี่ย แป๊บดูขออนุญาตดูวิธีครับ หนังสือครับโอเคอย่างนี้ เอ้ยเบิร์ด
อืม
หนังแล้วเข้ามาในตัวเองอะเก็บเอาคืนมาด้วย เออขอบคุณนะเพื่อน
ทำยังไงดีวะ
ทำอะไร
ทำแบบขนาดเล็กๆไหมแบบ
เอาใหญ่ๆไปเลย จะทำสักประมาณทำนอกบ้านเลย
ทำตรงไหนอะ
ทำนอกบ้านสิครับ ได้
ตรงไหน
เดี๋ยวเราหาที่แล้วเราต้องไปขุดที่ก่อน ไปนึง looting อยากได้ ไม่พอนะมรกตมีอยู่20 อันเอง งั้นเก็บไว้ก่อน เมื่อหนังสือในห้องหนังสือเนี่ยถ้าเองจะใช้เองเหลือไว้สักอันหนึ่งนะ
อืม
เพราะเราอยากได้ looting ตอนนี้มาตีบวกกับดาบ ไว้สำหรับล่าเอนเดอร์แมว
พิตันนี่มันทำยังไงวะ
พิสตันเราคราฟเป็นอยู่นะ ต้องใช้ redstone มหาศาลอีกแล้ว
เดี๋ยวนึง ไม่เป็นไรเรื่องโตรวยไม่เหมือนกับไอร์แลนด์
เออ แป๊บเดี๋ยวตอนนี้มึนหมดแล้วเนี่ยอะไรไม่รู้อะไรเดี๋ยวเอาหินเอ้ยเอาเหล็กไปเผากัน
เดี๋ยวแป๊บเราตามทำตามอันนี้ก่อนแป๊บนึงเราขอเล่มา
ทำอะไร
เดี๋ยว
ทำอะไร
เก็บของก่อน ของลุกในตัวลุก
เก็บ ไว้กระดาษอยู่ในนอกนะเอ้ยเราเอากระดาษไปเก็บไว้นอกดีกว่า ลบแล้วนะ เอาเพราะแค่นี้มันไม่พอถ้าเราอยากได้มรกตเยอะ เอาไปปั๊บมรกต
กล่องเต็มแล้วหลังนี่ ทำไมมันเต็มเร็วจัง
ไม่รู้เหมือนกัน redstone มีอยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอ กล่องแรก
เมื่อกี้เราหยิบออกมาเร็วไม่รู้หายไปไหน
อ๋อเหรอ
หลอดเหล็ก
โอเคเดี๋ยวไปทุบอ้อยไปนึง
หนึ่งชุด
ลืม เราต้องทุบอ้อยนี่ออกจะเอาไปทำฟาร์มเดี๋ยวเราไปขุดที่ก่อน ปึ๊บ ตอนนี้อ้อยเหลือเราไปกระดาษเกือบหมดแล้วอะไร
เดี๋ยว จะทำ ฟังอันนี้
ฟังอะไร
ฟาร์มอ้อย
เอาธนูวัด แปะ แล้วก็อย่าสร้างด้วยหินแล้วกันนะ
มันบูทำ redstone repeater comparator อะไรเป็นไหม
ทำเป็นเราคาบไว้อยู่แล้วเนี่ยมีไหมในกล่อง รู้สึกว่าใส่ไว้อยู่นะ redstone ก็เอามาแล้ว
เอา comparator กันเอาทำไง
comparator งง
อืม
แป๊บดูวิธีครับเลย redstone ใช้คอร์สหนึ่งอันแค่นั้นแหละเพิ่มมา เจ้าเกียนแหละเดี๋ยวคราฟมาก่อนอย่างละชุดนะ
อืม
แปะหินที่เผาแล้ว หินที่เผาแล้ว ก็ redstone เบิร์ดขอ redstone หน่อยเดี๋ยวจะคราฟเอง เกี่ยวครับ จุ๊บ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ stone นี่หยิบหินมาผิด หินที่เผาแล้วหายไปไหนหมดเนี่ย หินที่เผาแล้วไม่เหลือสักอันละ เผาเพิ่ม รอไปยาวๆ
ไม่มั่วหรอก
<laughs> ละตอนนี้ก็มาอยู่กันตอนที่เรากำลังขุดหน้าดินเตรียมทำฟาร์ม ฟาร์มอ้อย ผมก็ขุดดินไปเรื่อยๆนี่แหละขุดไปยันสองสามชาติอ่ะ
โอเค
แป๊บรู้สึกของในตัวมันจะเต็ม เว้ยพอหันไปทาง ฟาร์มแกะ frame rate ร่วงนิดนึง
อืม
frame rate ไปร่วง
เดี๋ยว เราจะสร้างหน้าทางนี้ดีใช่ไหมโอเค
แต่เองสร้างให้ตรงกับทางบ้านอ่ะเราเวลาเราปูทางเดินมาไม่ได้เดี๋ยวปูทางเดินเป็นหินมามันจะได้สวยๆจึ๊บ
หน้าทางนี้ โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวมีโต๊ะครับไหมแมมบูตอนนี้ในตัว
ไม่ ไม่
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาโต๊ะครับ
เราไปเอาให้ก็ได้เดี๋ยวเพราะเราดินเตรียมตัวดินไปเก็บด้วย
โอเค เอา repeater อะไรมา
โซลิเตอร์ แต่ฟาร์มแกะเนี่ยเริ่มจะแหลกๆแล้วเนี่ยแบบ
แบมบูถังน้ำมาด้วยถังน้ำถังน้ำ
โอเคโอเค
ถังน้ำสักสองถังน้ำสองถัง
โอเค ตอนแรกฟาร์มแกะมันไม่แหลกนะหลังๆนี้เริ่มแหลกแล้ว
อืม เอาสักสองถังนะ
เหรอเผื่อด้วยใช่ไหม
เอาบันไดมากัน บันไดหินบันไดหิน
บันไดหินบันไดครับบันไดหิน
อืม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จะเอาบล็อกหินด้วยไหม
เอาเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออได้เก็บไว้เนี่ยมันรก รกจริงๆรกมาก
เอาป้ายมาสักสามป้ายกัน
โอเค สามป้าย เรานี่เป็นแรงงานแล้ว ปึ๊บสามป้ายโอเคสามป้ายแน่นะ
อืม
โอเคเราไม่ต้องคราฟเพิ่มเพราะมันคราฟได้สามป้ายอยู่แล้ว แป๊บรอหินเผากัน stone repeater เตอร์เตอร์เตอร์
เอาครับครับ hopper มากัน hopper hopper
hopper
hopper สามอัน hopper สามอัน แบบนี้วะบัมบู
อะไร
แบบบูโต๊ะครับมาเลย โต๊ะครับ
มาคราฟไปแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวเรา craft hopper เองให้เองก่อนจะ hopper ด้วยใช่ไหม
อืม
เอากี่อัน hopper เอากี่อันดี
เอาสามอัน
สามอันแป๊บ hopper craft ไงวะแต่ว่า
อืม
<laughs> เออได้แล้ว
เอาไม้มาด้วยไม้มาสักชุดหนึ่ง
โอเคโอเคครับโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวส่งมาให้ถึงที่เลยครับ
มาพร้อมเลย
อีกไม่ช้าแล้วเดี๋ยวนี้เราได้ไปลงเหมืองเพิ่มแน่นอน
โอเค
แป๊บแป๊บแป๊บทำไมของมันเต็มวะ แปรรูปอย่างเนี้ย ยังไม่แปรรูป แบบ เออ รอเผาต่อไปเอาของมาให้ละ
รู้สึก พอมาทางแกะมันนู้ยัง
แหลกๆเดี๋ยวค่อยฆ่าต้องเหลือประมาณเป็นคู่ๆเนาะเราค่อยมาทำใหม่ จริงแกะมันแหลกๆอันเนี้ยทำไมวะ
ที่เบมูก็เหล็กกันใช่ไหมคิดว่าเหล็กคนเดียว
เปล่าๆมันไม่แหลกเท่าไหร่หรอกแต่ frame rate มันร่วงอ่ะจริง
เนี่ยเร็วเร็วรีบมารีบมา
ๆกำลังไปกำลังไป ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหมือนพี่แท็กนะ
อะไร
ที่พี่แท็กแหลกอ่ะสร้างความแกะ เอาตัวครับมาแล้วเอานี้เอาบันไดหินไปเอานี้ไป แล้วก็เอาป้ายไป
เออ
เอาไม้ไปหนึ่งชุดน้ำลืมเอามาน้ำลืมเอามา
น้ำ ถังน้ำ
<laughs> ลืมของมันเต็ม
หนึ่งสอง สาม
ถังน้ำไม่ต้องครับมีอยู่แล้วในบ้าน
สี่ ห้าหก
ถังน้ำถังน้ำถังน้ำ
สองสามสี่
ถังน้ำอยู่ไหนเอ่ย
ห้าหก
หนึ่ง
น่าจะได้นะ
ถ้าทางเราใช้งานไม่ได้ขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น
ได้เลย
มาเราเชื่อใจพี่เบิร์ดมาเราเป็นเด็กเด็กแรงงานมา
ขนาดนี้แล้ว ระดับนี้แล้วแบบนี้
เอาไป เร็ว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 
เอาน้ำกันเออดีมากน้อง
ไปทำ redstone reflector ก่อน ทำแล้วเราต้องทำ piston ด้วยเนี่ย piston ครับ piston บางๆดีกว่า เอาประมาณกี่อันดีวะ piston นี่ประมาณ30อันใช่ไหม
ใช่
แบบ
ใช่เลย
เบิร์ดไม่นานลงเหมืองเพิ่มแน่นอนเดี๋ยวค่อยไปลงหลังไมค์กัน เหล็กเหล็ก
อืม
เหล็กแบบว่านะจริงๆ เหล็กก็จะด้อยเหล็กก็จะเริ่มด้อยเนี่ยเหล็ก
เห็นตรงนี้มันสร้างเป็นนี้สร้างตามให้หมด กลัวเดี๋ยวผิดเพี้ยน เราต้องก๊อปเขามาหมด
โอเคดีมาก
เครดิต
ไม้ ไม้ แปะ โอ้สร้างไงวะ ถ้าจำไม่ผิดนะอย่างนี้ป่ะ โอเคใช่
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค ตูดรับเปอร์
โอ้ย
โอ้ย
อะไรครับ
จะมืดเลย
มันนอนก่อนก็ได้มา นอนก่อนนอนก่อนเราอันนี้เราไม่ได้มาล่า monster อะไร เรามาทำงาน
โอเคไปนอน
แป๊บแป๊บก่อนนอนขอครับไอ้นี่ได้ก่อนสักชิ้นหนึ่ง
โอ้ย
piston โอเค piston 32อันละไป
ไม่อยากเดินมาแถวแถวไม่อยากเดินมาแถวแถวฟาร์มแกะเลย
ละ
เหล็กโคตร
อ่ะมานอนก่อนเดี๋ยวร้อยเมื่อก่อนเรานั่งรอหินก่อน
เร็วนอน
ยังไม่ทันมืดเลยอย่านอนละเดี๋ยวก่อน
เออ นอนเลยมา
ยังนอนไม่ได้ สตอรี่เบเตอร์แปะ
แป๊บหนึ่ง แป๊บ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  จะนอนเมื่อไหร่
ยังไม่ทันมืดเลยเนี่ยนอนไม่ได้
เหี้ย เออเร็วนอนได้เลย
ไม่
6 โมงเย็นก็นอนได้นะ
ไม่ นอนนอนนอนไม่นอนก่อน <laughs> นอนก็ได้ อ่ะปิดประตูได้เดี๋ยวมอนเข้ามาเอาอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นนอนเลย เลอ
ฮะ
เลอฮัลโหลฮัลโหล
เออ
เอานี่ออกจากเกมจริงเหรอเนี่ย
ไม่เร็ว นอน
ฮัลโหลกระทืบกระทืบ
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหล เวิร์ดขาด redstone ในเนี้ย ไอเนี้ยไอ comparator เนี่ย
ครับยังไง
แบบดูมาแล้ว
มีโค้ดอีกไหมเบอร์โค้ดเราทำให้นู่นเลยไหม
ควอดมีเยอะเลย ต้องดูวิธี craft แป๊บนึงโอเคไม่ยากไม่ยากไปดูใหม่แป๊บ อือหือ หินเรียบหมด หินเรียบหมด หินเรียบหินเรียบ
อ้าว
โอ้ย เอ๊ะมีหินเรียบแล้วนี่
แป๊บนึง
โอ้เบิร์ดก็ไม่บอกเลยว่าครับหินเรียบไปแล้ว ปึ๊บ
โอเคแล้วก็ สองสามสี่ห้าหก
เบิร์ดไอ redstone comparator นี่ใช้เยอะไหม
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
เออราคามัน12อันพอนะเพราะมันเยอะเกินไปแล้ว น่าจะใช้ไม่เยอะนะ
เจีย เจียนหน้าไปหมดครับมา
ค่ามา12อันแล้วเนี่ย redstone ไอเนี้ย redstone generator เนี่ยไอเท่าไหร่เลยวะ repeater เนี่ยมีประมาณ28อันละ น่าจะพอนะ28อันกับ12อัน เอาเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ ฮัลโหล
อุ้ย
ฮัลโหล
เอาสร้างตามให้หมดเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งทีหลัง
แป๊วแป๊วแป๊ว คือเราไก่จะสร้างมันชั้นๆเนี่ยจะเอาหลายชั้นเลย จะได้เยอะ
เดี๋ยวเราขอดูนี่
ๆเออเดี๋ยวเราแบบนี้ได้เดี๋ยวเราจะสร้างหลายๆชั้นเลย
มัน แล้วก็อ้อยแม่มูเอาอ้อยมาดิ เดี๋ยวอ้อยมา
อ้อย ไม่มีอ้อยแล้วหมด
อ้อยหมด
<laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน ดูก่อนดูก่อน
ถ้าอ้อยหมดเอาที่ปลูกเอาที่ปลูกไว้หมดเลย
นะ เออยังมีไม่หมดหรอกอ้อยอะ ตรงนี้ปลูกไว้สวยๆก็ได้ไว้ไม่ต้องทุบ
เอามาสัก14
ไป
อันก็ได้
มีเอา41อันเลยไปเก็บตรงนั้นหมด ปึ๊บปึ๊บ
เร็วเร็วจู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 
เอาไปเลย <laughs> เดี๋ยวเราทำชั้น2ได้ไหมเนี่ยเบิร์ต จะทำมา2ชั้น ปกติอ้อยมันสูงได้สูงสุด3บล็อกใช่ไหม
สามบล็อก
งั้นไปเอาหินมาแปะเพิ่ม
เดี๋ยวก่อน
ขอหินหน่อยเบิร์ตหิน
โอเค พักเดียวแล้วพักเดียวแล้ว
ขอหินหน่อย
เดี๋ยว
เอาไปพิซซ่าคนละ16อัน โอเค ไอ้มันสูงสุดได้ประมาณ3บล็อกใช่ไหม1 2 1 2แล้วเราเอาพิซซ่ามาติดตรงนี้อะเบิร์ต เอ้ยลืมไป ติดด้านล่างดิติดตรงเนี้ยพอมันดันมันก็ตกมาหมดเองลืม
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ดูนี่
อะไร
เพื่อปิด
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ประมาณนี้ไหม
ดู ไม่ใช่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 
ใช่เหรอ
ทุบนี่ก่อน
มันยังไงวะ
เออ เดี๋ยวทุบเสนี่
เอาเองบอกให้ทุบไม่ใช่เหรอ
หินตรงนี้ไม่ต้องทุบแบมบูตำ ทุบ เราดูตามเขามาเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรับเป็นของตัวเอง หนึ่งสองสอง
เออเบิร์ตแล้วว่าเองมา copper เปลืองมันไหมเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้เหรอ
ไม่วาง
วางเหรอ
วาง แล้ว โอเคสต็อปก่อนพอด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 